ขอน้อมนบเคารพพระผู้มีพระภาคผู้ห่างไกลจากกิเลสพระองค์นั้น ขอความนอบน้อมในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคที่นำสัตว์ออกจากทุกข์ ขอน้อมเคารพพระอริยสงฆ์ ผู้เดินตามไปสู่ทางดับทุกข์ ขอเจริญสุขท่านผู้ฟัง รายการธรรมะจากวัดเทพประทานพรก็กลับมาพบสาธุชนคนดีอีกวาระหนึ่ง วันนี้ เรื่องราวในพระชาดกจะได้นำเรื่องของมัจฉชาดก ว่าด้วยความหึงหวง ดังพระคาถาที่ท่านกล่าวไว้อย่างนี้ว่า ความเย็นความร้อนและการติดอยู่ในแห ไม่ได้เบียดเบียนเราให้ได้รับทุกข์เลย แต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่า เราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละ เบียดเบียนเราให้ได้รับทุกข์ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภการประเล้าประโลมของภรรยาเก่า จึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า นมังสีตังนมังอุณหังดังนี้ ความพิสดารว่า ในการนั้นพระศาสดาตรัสถามภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันจะสึกหรือ ภิกษุนั้นก็กราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า จริงพระเจ้าข้า พระศาสดาตรัสถามว่าเพราะเหตุไรเธอจึงเป็นผู้กระสันจะสึก ภิกษุนั้นก็กราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภรรยาเก่า ของข้าพระองค์ เป็นผู้มีรสมืออร่อย ข้าพระองค์ไม่อาจละนางพระเจ้าข้า ลำดับนั้นพระศาสดา ได้ตรัสกับภิกษุนั้นว่าดูก่อนภิกษุ หญิงนั่นเป็นผู้กระทำความ ที่ผายแก่เธอ แม้ในการก่อน เธอเมื่อจะถึงความตายก็เพราะอาศัยหญิงนั่น แต่พ้นจากความตายเพราะอาศัยเรา แล้วทรงนำเรื่องอดีตนิทานมาแสดงดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตของราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ เป็นปุโรหิตของพระเจ้าพรหมทัตนั้น ในการนั้นพวกชาวประมง ได้ทอดแหอยู่ในแม่น้ำ ครั้งนั้น มีปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มาเล่นอยู่กับนางปลา ของตนด้วยความยินดี นางปลานั้นว่ายไปข้างหน้าของปลาใหญ่นั้น ได้กินแหจึงเลี่ยงแหไป ส่วนปลาใหญ่นั้นติดในกาม เป็นปลาโลเล ได้เข้าไปยังท้องแหนั่นเอง พวกชาวประมงรู้ว่าปลาใหญ่นั้นเข้าไปติดแห จึงยกแหขึ้นจับเอาปลา ไม่ฆ่า โยนไปบนหลังทราย คิดว่าจะปิ้งปลานั้นกิน จึงก่อไฟถ่านเสี้ยมไม้แหลม ปลาคร่ำครวญอยู่ว่าการย่างบนถ่านไฟ หรือการเสียบด้วยไม้ แหลมนั้น หรือ การที่จะ ถูกทุบหรือถูกทุกอย่างอื่น จะไม่ทำให้เราลำบาก แต่ข้อที่นางปลานั้นถึงความโทมนัสในเรา ปลาใหญ่นั้นได้ไปหานางปลาตัวอื่น ด้วยความยินดีเป็นแน่ นั้นเท่านั้น เบียดเบียนเราจึงกล่าวคาถานี้ว่า ความเย็นความร้อนการติดอยู่ในแห ไม่เบียดเบียนเราให้ได้รับทุกข์เลย แต่ข้อที่นางปลาสำคัญว่า เราไปหลงนางปลาตัวอื่นนั่นแหละเบียดเบียนเราให้ได้รับทุกข์ <laughs> ท่านผู้ฟัง แหมฟังเรื่องนี้แล้วเนี่ย เพราะว่าคนเราบางคนเนี่ย นะก็ด้วยอำนาจของความ หลง นะ หลงในบุคคล หลงในเพศที่เป็นเพศตรงกันข้าม เกิดอาการหลงแล้วอย่างปลาเนี่ย จะถูกเขาฆ่าอยู่แล้วนะท่านผู้ฟัง แล้วก็ยังไม่นึกถึง ไม่นึกถึงชีวิตของตน ยังไม่นึกถึงว่า เมื่อตนเนี่ยละจากชีวิตนี้แล้วเนี่ย จะไปสู่สุคติหรือทุคติไม่ได้คิดถึงเลย คิดแต่เรื่องของกรรมอารมณ์ นะว่า ความทุกข์ที่เราได้รับอย่างนี้ไม่เดือดร้อนใจเราเลย แต่ว่านางปลา หากว่าคิดว่าเราไม่ได้ตามไป เพราะเราไปติดนางปลาตัวอื่นนั่นแหละเป็นความทุกข์อย่างยิ่งของเรา นะ อันนี้ก็เรียกว่าความตายกำลังใกล้อยู่ต่อหน้าแล้ว ก็ยังไม่รู้สึก นะไม่รู้สึก นะที่ที่เขาว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาหรืออย่างไร นะ นี่ก็นึกถึงนะคนที่ ลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยท่านผู้ฟัง ก็เป็นไปได้อย่างนี้นะ อย่าว่าแต่ปลาเลยนะ คนเราก็เหมือนกัน นะบางทีเนี่ย เขาทักเขาท้วงว่าอย่าไปเลย มันอันตราย ยังไงยังไงก็ต้องไปให้ได้ อันตรายยังไงก็ต้องไปไม่กลัว นะ ขอให้ได้เห็นหน้า ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็อย่างดี <laughs> ที่เขาว่ากันไว้เนี่ยนะท่านผู้ฟัง ตอนนี้ในในเรื่องราวของ นางปลานี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ท่านก็ขยาย นะขยายความของพระคาถาว่า บรรดาบทเหล่านั้น บทว่านมังสีตังนมังอุณหัง ความว่าปลาทั้งหลาย ย่อมมีความหนาวในเวลาถูกนำออกไปจากน้ำ เมื่อความหนาวนั้นปราศจากไป ความร้อนก็ย่อมมี ปลาหมายเอาความหนาวและความร้อน แม้ทั้งสองนั้นจึงคร่ำครวญว่า ความหนาวความร้อนย่อมไม่เบียดเบียนเรา ปลาหมายเอาความทุกข์ซึ่งมีการ ปิ้งบนถ่านไฟนี้จักมีขึ้นแม้นั้น จึงคร่ำครวญว่า ความร้อนจะไม่เบียดเบียนเราด้วยบทว่านะมัง ชารัสมิ นะ พาทะนังนี้ ปลาย่อมคร่ำครวญว่าการที่ได้ติดอยู่ในแหแม้นั้นก็ไม่เบียดเบียนเรา ในบทว่ายันจะมังดังนี้เป็นต้น มีประมวลความดังต่อไปนี้ นางปลานั้นไม่รู้ว่าเราผู้ติดอยู่ในแห ถูกพวกประมงเหล่านี้จับเอาไป เมื่อไม่เห็นเราก็จะคิดว่าบัดนี้ปลาใหญ่นั้นจะติดนางปลาตัวอื่น ด้วยความยินดีในกาม การที่นางปลานั้น พูดถึงความโทมนัสคิดดัง นั้น ย่อมเบียดเบียนเรา เพราะเหตุนั้นปลาใหญ่นั้นจึงนอนคร่ำครวญอยู่บนหลังทราย พอสมัยนั้นปุโรหิต อันทาสแวดล้อม มายังฝั่งแม่น้ำเพื่อจะอาบน้ำ ก็ปุโรหิตนั้นเป็นผู้ รู้เสียงร้องของสัตว์ทุกชนิด ด้วยเหตุนั้นปุโรหิตนั้น ได้ฟังปลาคร่ำครวญจึงคิดว่า ปลานี้คร่ำครวญเพราะกิเลส ปลานี้มีจิตกระสับกระส่ายอย่างนี้ ตายไปจะไปบังเกิดในนรกเท่านั้น เราจะเป็นที่พึ่งอาศัยของปลานี้ เมื่อมีจิตกระสับกระส่ายเนี่ย พระศาสดาก็ทรงตรัสเอาไว้นะท่านผู้ฟัง ตรัสว่าจิตเตสังกิเลสเถทุกขติปาติกังขา บุคคลใดนะมีจิตใจเศร้าหมอง เวลาตายก็จะไปสู่สุคทุกขติโดยไม่ต้องสงสัย ปาติกังขาเนี่ยบอกไม่ต้องสงสัยเลย ถ้าหากว่าจิตใจคุณมัวเศร้าหมองแล้ว ต้องไปสู่อบายภูมิแน่นอน นะ แต่ว่าจิตเตอสังกิริเถ สุคติปาติกังขา แต่ถ้าบุคคลใดก็ตามมีจิตใจไม่เศร้าหมอง มีจิตใจ ผ่องใสเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว ก็ไม่ต้องสงสัยอีกเหมือนกันว่าเมื่อตายแล้วเนี่ย จะไปสู่สุคติได้ นะท่านบอกว่าไม่ต้องสงสัยเลย หากว่าคนใดมีจิตใจดีงามแล้ว ตายไปก็ย่อมไปสู่ สุคติได้เพราะว่าอสังกิริเถเนี่ยคือในเวลานั้นน่ะ จิตใจไม่ถูก สังฆกิเลสเข้ากุ้มรุมจิตใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย บอกว่า ปลาเนี่ย ถูกความทุกข์นั้นเบียดเบียนแล้ว แต่ปุโรหิตนั้นก็รู้ รู้รู้รู้ รู้เสียงร้องของปลา ก็สงสารว่า ถ้าปลานี้ ตายไปด้วยจิตใจแบบนี้ จากเดรัจฉานก็ไปตกสู่นรกภูมิได้ อย่าเลย เราเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของปลานี้ แล้วจะเป็นที่พึ่งได้อย่างไรเล่า ปุโรหิตนั้นจึงเข้าไปหาพวกประมง แล้วก็กล่าวว่าท่านผู้เจริญทั้งหลาย พวกท่านไม่ให้ปลาเราเพื่อทำกับข้าวแม้สักวัน ชาวประมงทั้งหลายก็กล่าวว่านายท่านพูดอะไร ท่านจงเลือกเอาปลาที่ท่านชอบใจไปเถิด ปุโรหิตก็กล่าวว่าเราไม่มีการงานกับผู้อื่น พวกท่านจงให้เฉพาะปลาตัวนี้เท่านั้น พวกชาวประมงก็กล่าวว่าเอาไปเถอะนาย พระโพธิสัตว์เอามือทั้งสองจับปลานั้น ไปนั่งที่ฝั่งแม่น้ำกล่าวสอนว่า ปลาผู้เจริญวันนี้ถ้าเราไม่เห็นเจ้า เจ้าจะต้องถึงความตาย ตั้งแต่บัดนี้ไปเจ้าอย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของกิเลสเลย แล้วก็ปล่อยไปในน้ำตนเองก็ไปยังพระนคร พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประกาศสัจจะทั้งหลายในเวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กสันจะสึกตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ฝ่ายพระศาสดาได้ทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า นางปลาในครั้งนั้นได้เป็นภรรยาเก่านะในบัดนี้ ปลาในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุผู้กสันจะสึก ในบัดนี้ ส่วนปุโรหิตในครั้งนั้นได้เป็นเราเองตถาคตนะ นี่ก็จบเรื่องราว นะของความ ท่านขึ้นหัวข้อว่าความหึงหวง <laughs> นั่นก็เป็นความคิด นะหากว่าหากไม่เจอหน้ากัน ก็จะเป็นความคิดในทางลบได้ ว่าเอเขาทำไมถึงไม่มา หรือเขาไปติดผู้หญิงอื่นเสียแล้วนะ ก็เลยเกิดความรู้สึกในทางที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาได้ อ่าอันนี้ท่านผู้ฟัง ถ้าพูดถึงว่าปลาเนี่ย จิตอะไรเกิดขึ้นแก่ปลาเล่า นะ ก็ โลภะมูลจิตนี่แหละท่านผู้ฟัง ความยินดีความติดใจในกามคุณอารมณ์ เมื่อยินดีติดใจว่ายตามเข้าไปว่ายตามเข้าไป ไม่รู้ซึ้งถึงความตายที่จะมาถึงตนเลย เพราะว่าอะไรเขาก็ไม่ได้สนใจสิ่งรอบข้าง สนใจแต่ปลาแฟนของเขาเท่านั้น <laughs> และปลานั้นก็รู้นะรู้เพราะไม่ได้ตกอยู่ในสังฆกิเลส นะปลาสาวๆนั้นก็รู้ว่าเอ เข้าไปข้างหน้านี่มีแห ก็จะหลบออกไปเสีย แต่ว่าปลาใหญ่เนี่ยไม่ได้นึกถึงสิ่งเหล่านี้เลย พอจิตก็มุ่งไปถึงแฟนสาวของตัว นะแฟนปลานะท่านผู้ฟัง <laughs> ไปนึกถึงแฟนสาวของตัว จิตก็ไม่ได้ระแวดระวังถึงอันตราย อันจะเกิดขึ้นเลย นะเพราะฉะนั้นก็ไปอยู่ในแหได้ แต่ว่าอาศัยพระโพธิสัตว์เจ้า มีจิตใจเป็นบุญมีจิตใจเป็นกุศล ปล่อยชีวิตของปลาใหญ่นั้น ถ้าหากว่าพระโพธิสัตว์เจ้า ไม่มาอาบน้ำในเวลานั้นแล้ว เห็นทีว่าจะได้เป็นปลาปิ้งปลาเผา นะเขามีกุ้งเผาอันนี้มันเป็นปลาเผาไป อ่าอันนี้ก็ มาดูหนังดูละครก็ย้อนดูตัวบ้าง นะตัวในที่นี้ก็หมายถึงความเป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ก็ใช่ย่อยมาอะไรนะท่านผู้ฟัง ก็เป็นเหมือนปลาอย่างนี้แหละ นะเวลาที่ ท่านบอกว่าเหมือนโคถึกที่พึกพิโรธนะ ความรักขินนั้นให้โทษ <laughs> คือไม่ได้สนใจอะไรแล้วนะ มุ่งหวังแต่ เรียกว่ามุ่งหวังแต่สิ่งที่ตนปรารถนา ก็คือเป็นเรื่องของเพศตรงข้าม นะเป็นมนุษย์ก็เป็นอย่างนี้ได้เยอะแยะมากมาย และแถมบางทีเป็นมนุษย์เนี่ยท่านผู้ฟัง ถ้าของที่เขารักของที่เขาหวงแล้ว เขาไม่ยอมให้ใครนะ นะขออภัยเขาบอกว่าถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ <laughs> เป็นอย่างนี้ก็มีนะท่านผู้ฟัง มนุษย์เราโอ้ยหลากหลายเยอะแยะ หลายสิ่งหลายประการด้วยกัน นะก็คงจะจบเรื่องของ นาปาไว้เท่านี้ ส่วนเรื่องต่อไปเนี่ยท่านบอกว่าวัตกะชาดก ว่าด้วยความจริง ดังคาถาที่ท่านกล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า ปีกของเรามีอยู่ แต่ก็บินไม่ได้ เท้าทั้งสองของเราก็มีอยู่ แต่ก็เดินไม่ได้ มารดาและบิดาของเราออกไปหาอาหาร ดูก่อนไฟท่านจงถอยกลับไปเสีย พระศาสดา เมื่อเสด็จเที่ยวจาริกในมัคคชนบททั้งหลาย ทรงปรารภการดับไฟป่าจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า สันติปักขาดังนี้ ความพิสดารว่า สมัยหนึ่งพระศาสดาเมื่อเสด็จเที่ยวจาริกในมคธชนบททั้งหลาย ได้เสด็จเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้านของชาวมคธแห่งหนึ่ง เสด็จกลับจากบิณฑบาต ภายหลังพัด อันหมู่ภิกษุสงฆ์แวดล้อมแล้ว เสด็จนำไปสู่ทาง สมัยนั้นไฟป่าเป็นอันมากตั้งขึ้น ภิกษุเป็นอันมากเห็นทั้งข้างหน้าและข้างหลัง นะ เห็นว่าไฟแม้นั้นแลมีควันเป็นกลุ่มเดียว มีเปลวเป็นกลุ่มเดียวกำลังลุกลามมาอยู่ทีเดียว บรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้เป็นปุถุชนพวกหนึ่งกลัวต่อมรณะภัยกล่าวว่า พวกเราจะจุดไฟตัดทางไฟ นะ ไฟที่ไหม้มาจากไม่ไหม้ ท่วมทับที่ที่ไฟนั้นไหม้แล้ว นี่เขาเรียกว่าจุดลับนะท่านผู้ฟัง มีไฟก็จุดลับไฟเลย ถ้าไม่จุดลับ เดี๋ยวก็จะไหม้ลึก นะเข้ามาที่อยู่ที่อาศัย ทำให้ที่อยู่ที่อาศัยเสียหายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีการจุดลับไฟด้วยกัน นะก็จะไม่ลุกลามไปทางอื่น นะนี่ก็เป็นธรรมชาติ ที่มนุษย์เรียนรู้แล้ว ก็นำกลับมาทำให้ชีวิต นะ อยู่รอดปลอดภัยได้ อ่าอันนี้ก็ เรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปเรา เมื่อพระศาสดาเสด็จเที่ยวไปอย่างนี้แล้วไปเจอไฟไหม้เป็นกลุ่มเดียวกำลังลุกลามไปอยู่ทีเดียว บรรดาภิกษุเหล่านั้นภิกษุผู้เป็นปุถุชนก็กลัวต่อมรณะภัย กล่าวว่าเราจะจุดไฟตัดทางไฟ ไฟที่ไหม้มาจากไม่ทำไม่ไหม้ท่วมทับ ที่ที่ไฟนั้นไหม้แล้ว นะจึงนำหินเหล็กไฟออกมาจุดไฟ ภิกษุอีกพวกหนึ่งกล่าวว่าท่านผู้มีอายุ พวกท่านกระทำกรรมชื่ออะไร พวกท่านไม่เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบุคคลผู้เลิศในโลกพร้อมทั้งเทวโลก ผู้เสด็จไปพร้อมกับตนนั่นแล เหมือนคนไม่เห็นดวงจันทร์ลอยเด่นอยู่ในท้องฟ้า ไม่เห็นดวงอาทิตย์ประดับด้วยรัศมีตั้งพัน กำลังขึ้นจากโลกธาตุด้านทิศตะวันออก เหมือนคนยืนอยู่ที่ฝั่งทะเล ไม่เห็นทะเล เหมือนคนยืน พิงเขาสิเนรุ ก็ไม่เห็นเขาสิเนรุ พากันพูดว่าจะจุดไฟตัดทางไฟ ชื่อว่ากำลังของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะพวกท่านเนี่ยไม่รู้ มาเถิดท่าน พวกเราจะไปสำนักของพระศาสดา ภิกษุเหล่านั้นเมื่อไปทั้งข้างหน้าและข้างหลัง แม้ทั้งหมดได้รวมกันไปยังสำนักของพระทศพล พระศาสดามีภิกษุหมู่ใหญ่เป็นบริวาร ได้ยืนประทับอยู่ณประเทศแห่งหนึ่ง ไฟป่าไหม้เสียงดังมาเหมือนจะท่วมทับ ครั้นมาถึงที่ที่พระตถาคตประทับยืน พอถึงที่ประมาณสิบหกกรีด นะรอบ บริเวณนั้นก็ดับไปไฟก็ดับไป เหมือนคบไฟที่เขาจุ่มลงในน้ำฉะนั้น ไม่อาจท่วมทับที่ประมาณสามสิบสองกรีด โดยการแลบเข้าไปภิกษุทั้งหลายพากันกล่าวคุณของพระศาสดาว่าน่าอัศจรรย์ ชื่นชื่อว่าพระคุณของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ก็ชื่อว่าไฟนี้ไม่มีจิตใจ ยังไม่อาจท่วมทับที่ที่พระพุทธเจ้าประทับยืน ย่อมดับไปเหมือนคบเพลิงหญ้า ดับด้วยน้ำฉะนั้น น่าอัศจรรย์ชื่อว่าอานุภาพของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระศาสดาได้ทรงสดับถ้อยคำของภิกษุเหล่านั้นแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้อนี้ไฟนี้ถึงภูมิประเทศนี้แล้วกลับดับไป เป็นกำลังของพวกเราในบัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้ ก็ข้อนี้เป็นกำลังแห่งสัจจะอันมีใน ก่อนของเรา ด้วยว่าประเทศที่นี้ไฟจะไม่ลุกโพลงตลอดกัป แม้สิ้นนะแม้ทั้งสิ้นชื่อว่า ปฏิหาริยะนี้ตั้งอยู่ตลอดกัป ลำดับลำดับนั้นพระอานนท์ ปูราชสังฆาติเป็นสี่ชั้น เพื่อต้องการเป็นที่ประทับนั่งของพระศาสดา พระศาสดาประทับนั่ง ขัดสมาธิ ฝ่ายภิกษุสงฆ์ก็ถวายบังคมพระตถาคต แล้วนั่งแวดล้อมอยู่ลำดับนั้นพระศาสดา อันภิกษุทั้งหลาย ทูลอ้อนวอนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เรื่องนี้ปรากฏแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายก่อน ส่วนเรื่องอดีตยังลี้ลับขอพระองค์ได้โปรดนำเรื่องอดีตให้ปรากฏแก่ข้าพระองค์ ทั้งหลาย และจึงนำเรื่องอดีตมากล่าวดังต่อไปนี้ ว่าในอดีตกาลในประเทศท่านประเทศนั้นนั่นแหละ ในแคว้นมคธ พระโพธิสัตว์สือปฏิสนธิในกำเนิดนกคุ้ม นะเกิดจากท้องมารดา ในเวลาที่ทำลายกระเปาะฟองไข่ออกมา ได้เป็นลูกนกคุ้มมีตัวประมาณเท่าดุมเกวียน บรรทุกสินค้า ขนาดใหญ่ ลำดับนั้นบิดามารดาให้พระโพธิสัตว์ นั้นนอนในรัง แล้วก็นำอาหารมาเลี้ยงดูด้วยจะงอยปากพระโพธิสัตว์นั้นไม่มีกำลัง ที่จะเหยียดปีกออกบินไปในอากาศ หรือไม่มีกำลังที่จะยกเท้าเดินไปบนที่ดอน และไฟป่าย่อมไหม้ประเทศนั้นทุกๆปี สมัยนั้น แล ไฟป่านั้นก็ได้ไหม้ประเทศนั้น เสียงดังลั่น หมู่นกพากันออกจากหลังของตนของตน ต่างกลัวต่อมรณะภัย ส่งเสียงร้องหนี บิดามารดาของพระโพธิสัตว์ ก็กลัวต่อมรณะภัย จึงทิ้งพระโพธิสัตว์แล้วก็หนีไป พระโพธิสัตว์นอนอยู่ ในรังนั่นเอง ชะเง้อคอแลเห็นไฟป่ากำลังไหม้ตลบมานะจึงคิดว่า ถ้าเราจะพึงมีกำลังที่เหยียดปีกออก บินไปในอากาศได้ไซ เราก็จะพึง นะ โบยบินไปที่อื่น ถ้าเราจะพึงมีกำลังที่จะยกเท้าขึ้น เดินไปบนบกได้ไซ เราก็จะย่างเท้า ไปที่อื่นเสีย ฝ่ายบิดามารดาของเรา ก็กลัวต่อมรณะภัย ทิ้งเราไว้แต่ผู้เดียว เมื่อจะป้องกันจึงได้หนีไป บัดนี้ ที่พึ่งอื่นของเราไม่มี เราไม่มีที่ต้านทาน นั้น ได้มีความหมายอย่างนี้ว่า ชื่อว่าคุณแห่งศีลย่อมมีอยู่ ในโลกนี้ ชื่อว่า คุณแห่งสัจจะก็ย่อมมี แม้ในอดีตกาลชื่อว่าพระสัพพัญญูพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้ทรงบำเพ็ญบารมีทั้งหลายประทับนั่ง ที่พื้นต้นโพธิ์ ได้ตรัสรู้พร้อมยิ่งแล้ว ทรงเพียบพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาและก็วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ทรงประกอบด้วยสัจจะความเอ็นดูความกรุณา และขันติย่อมมีอยู่ และคุณ ของพระธรรมทั้งหลายที่พระสัพพัญญูพุทธเจ้า ทั้งหลายนั้น ทรงรู้แจ้งแล้วย่อมมีอยู่ เออก็ความสัตย์อย่างหนึ่งย่อมมีอยู่ในเราแท้ สภาวะธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมมีปรากฏอยู่เพราะฉะนั้น เราจะลำพึงถึงอดีตพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วก็คุณทั้งหลายที่อดีต พระพุทธเจ้าเหล่านั้น รู้แจ้งแล้วถือเอาสภาวะธรรม นะ คือสัจจะซึ่งมีอยู่ในเรา ก็ทำสัจฉิกิริยาให้ไฟนั้นถอยกลับไป ก็ทำความปลอดภัยแก่คนและหมู่นกที่เหลือ ในวันนี้ ก็ทำสิ่งที่ควร ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า คุณแห่งศีล มีอยู่ในโลก ความสัตย์ ความสะอาด ความเอ็นดูมีอยู่ในโลก ด้วยความสัตย์นั้นข้าพเจ้าจะทำสัจฉิกิริยาอันยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าพิจารณากำลังแห่งธรรม ระลึกถึงพระชินเจ้าทั้งหลาย ในปางก่อน อาศัยกำลังสัจจะ ขอทำสัจฉิกิริยา นะก็คือตั้งสัจจะอธิษฐานนะท่านผู้ฟัง แม้เวลาของเราก็จวนเจียน เรื่องราว นะ ในวัตตชาดกก็ยังมีเนื้อความอยู่อีกพอสมควร แต่เวลาของเรานี่งดเข้างดเข้า นะเพราะว่า เรา ท่านบอกว่ารถเมล์เรือไฟก็ตามไปตามกาลเวลา หากว่ามัวโอ้เอโอเออื่นอาจจะพลาดสิ่งที่ปรารถนา นะอันนี้ก็เวลาผ่านไป มันไม่ได้ผ่านไปแต่เวลา มันก็เอาชีวิตของสัตว์โลกไปด้วย เพราะเวลาบางทีท่านก็เปรียบเป็นพระกาล กาละนะคือคือคือเวลานั่นเอง สรรพสัตว์นั้นถูก กลืนกิน นะ ไปตลอดเวลา เวลาหนึ่งนาที หนึ่งวินาทีที่ผ่านไป ก็นำเอาอายุ ความสดชื่น ความสดใส นะของคนบางคนเนี่ยไปด้วย แล้วก็เอาความแก่ชราเอามาฝากเอาไว้ให้ด้วย นะตอนนั้นก็จิตความเจ็บไข้ได้ทุกข์จากอาพาธต่างๆ เอามาแถมอีก ผลสุดท้ายภายหลัง ทนทุกข์ไม่ไหว ตายไป จากภพนี้ไปสู่ภพต่อๆไป ด้วยบุญหรือบาปจะเป็นผู้นำไป สองคนเนี่ยจะพาไป ถ้าบุญนำพาวาสนา นะสูงส่งแล้ว ก็จะไปอยู่ในที่ นะที่ดี แต่ถ้าบุญไม่มี มีแต่บาป บาปก็จะพาไปรับทุกข์เข็ญนะท่านผู้ฟัง นะวันนี้หมดเวลาแล้วนะขอความสุขความเจริญความสวัสดีความมีปัญญา จงบังเกิดมีแก่สาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร